น้องคอกี้นะคะมาตัดขนอย่างเดียวไม่อาบน้ำอรอบนี้เจ้าของขอเหลือครึ่งเซนนะคะ ทุกครั้งจะเหลือประมาณหนึ่งเซนแต่ว่า ทุกครั้งก็คือบางครั้งก็เหลือครึ่งบางครั้งก็เหลือหนึ่งนะคะรอบนี้ขอหนึ่งเนื่องจากว่าใส่เสื้อ น้องใส่เสื้อไว้ตลอดเวลานะคะบางจุดมันจะเป็นสกตังเมื่อกี้พี่ช่างดึงออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร ค่ะน้องหมาคอกี้นะคะมาตัดขนทรงบูเหลือครึ่งเซนเพราะว่าน้องมีปัญหาเกี่ยวกับขนร่วงนะคะกลับบ้านได้น้องหมาน้องแมวซาลอนดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนรับหมดขอให้เจ้าของเข้าใจในเนื้องานนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราเก็บไว้ใช้ในงานจิตอาสาตัดขนสุนัข และน้องแมวจรน้องแมวพิการตามมูลนิธิต่างๆในโอกาสอันสมควรนะนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันมีบริการรับส่งค่ารับส่งแล้วแต่ระยะทาง ทักเฟซทักไลน์จองคิวล่วงหน้าได้หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ได้นะคะ